พูดถึงแรงงานลูกจ้างที่มีเขาเรียกว่าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
อา ครับผม
ทางประกันสังคมค่ะ
อือฮึ
อ่าก็ได้มีออกมาตรการเยียวยามาสำหรับลูกจ้างนะคะที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ครับ อะฮะ
จากสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะตอนนี้ทางประกันสังคมเองเนี่ยก็มีเรื่องของการเปิดให้ยื่นขอรับเงินเยียวยา
ครับ อืม
โดยเงื่อนไขนะคะโดยเงื่อนไขก่อน
โอ้ดีๆ ๆ ๆๆ
เรามาดูกันก่อน
ยังไงฟังนะครับ ฟังนะครับ ตรงนี้ดีมากเลย
ใช่ก็คือทางประกันสังคมค่ะระบุว่าผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยาในครั้งนี้นะคะจะต้องเป็นลูกจ้างที่อยู่ในสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบปิดหรือหยุดประกอบการ
ครับ
จากการจากคำสั่งของราชการ
อืม ครับผม
หรือปิดกิจการเพราะได้รับผลกระทบจากโควิด
อา
อ่าโดยลูกจ้างนะคะจะต้องดำเนินการนี้แยกเป็นสองส่วน
ครับผม
มีส่วนของลูกจ้างกับส่วนของนายจ้าง
ครับ
อ่ะกรณีที่ลูกจ้างเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะออกจากงานโดยที่บริษัทปิดไปเนื่องจากผลกระทบจากโควิด
เออ ใช่ครับ
หรือลูกจ้างที่ถูกให้หยุดเพราะว่ากิจการเนี่ยถูกคำสั่งของรัฐให้หยุดประกอบกิจการ
อือฮึ คือเกี่ยวกับโควิดเลยแหละอะฮะ
ใช่
ครับผม
หรือลูกจ้างรายใดที่ต้องกักตัวตามคำสั่งของภาครัฐ
ครับ
และฟังดีๆนะคะและไม่ได้รับเงินเดือนในช่วงที่มีการกักตัว
อือฮึ อืม
อืมกลุ่มคนเหล่านี้จะเป็นกลุ่มคนที่ได้รับการเยียวยาจากประกันสังคม
อืม
นะคะก็จะได้รับเงินเยียวยาเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของรายได้ในอัตราค่าแรงรายวันนะคะในเป็นระยะเวลาไม่เกินเก้าสิบวันค่ะ
ย้ำเลยนะครับว่า คืออัตราร้อยละ ห้าสิบ ของค่าจ้างรายวัน
ใช่ครึ่งหนึ่งของค่าจ้างรายวัน
แต่ แต่ไม่เกิน เก้าสิบ วัน
ใช่ให้ให้ไม่ให้เกินเก้าสิบวัน
ก็ประมาณ สาม เดือน
ก็ใช่ก็จะได้เอออย่างน้อยเยียวยาได้สักสามเดือนอ่ะคุณ
แบบมันอยู่ประมาณนั้นอืม โอ้โอ้โฮ โอโอเคมากเลยจริง
นะพี่กด ก็โอเคนะ
ๆ คือเขาขอให้ช่วยเถอะ
ใช่
เดือนเดียวเขาก็เอา
ใช่
นี่ถูกไหม?
ก็ถึงว่าอ่ะหยุดไปกักตัวอย่างที่คนบอกให้ฉันกักตัวไปสิบห้าวันสิบสี่วันโอเคบริษัทบางบริษัทเนี่ยก็อาจจะยังจ่าย
ใช่ไหมครับ? ใช่
อ่ายังจ่ายเงินเป็นถือว่าเป็นเงินเดือนให้พนักงานก็ยังจ่ายอยู่อันนี้
อา อันนั้นถือ ยังถือว่าโชคดีนะ
ใช่อ่ะเอาง่ายๆยกตัวอย่างอย่างเช่นราชการ
อืม อะฮะ
กักตัวไปโดนหักเงินเดือนไหม
อ
อืมถูกไหมคะ
ืมอืมน่า ๆ ๆ เปรียบเปรียบเทียบอย่างงี้เข้าใจเลยครับ
อ่ะหรือ ใช่ไหมคะแต่ว่าบางบริษัทที่เขาจ่ายเงินเป็นรายวันอ่ะอย่างร้านอาหารอย่างเงี้ย
ใช่นึกออก อือฮึ
ถ้าลูกจ้างกักตัวไปร้านอาหารคนลดลงร้านอาหารอาจจะขอแรงว่าอ่ะสิบห้าวันสิบสี่วันที่คุณกักตัวเนี่ย
ครับ ใช่ ครับ
ร้านของไม่จ่ายนะ
ครับ
แล้วสิบสี่ สิบห้าวันนั้นอ่ะเงินเขาหายไปครึ่งนึงอ่ะเขาจะเอาอะไรมาตอบแทนทดแทนใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
เนี่ยแหละประกันสังคมก็เลยมีเปิดให้ขอยื่นขอสิทธิ์ดังตามนี้
อืม
อ่าโดยในส่วนของลูกจ้างฟังดีๆนะคะลูกจ้างก็คือตัวเราต้องทำอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ
เราที่เป็นลูกจ้างไปเปิดหน้าเว็บสำนักงานประกันสังคมค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท โก ดอท ที เอช
อะฮะ
นะคะ แล้วก็ไปโหลดแบบฟอร์ม
ครับผม
ขอรับประโยชน์ทดแทน โดยเอ่อมันชื่อแบบฟอร์มว่า สปส สองขีดศูนย์หนึ่งทับเจ็ด
อืม ครับผม
หลังจากนั้นกรอกเอกสารให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ และแนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์ของตนเอง
ครับ
ก็คือบัญชีเงินเดือนก็ได้ ก็คือบัญชีอะไรก็ได้ที่เป็นของออมทรัพย์อะธนาคารอะไรก็ได้นะคะ
ครับ ครับ
จากนั้นนำสิ่งเหล่านี้นำส่งให้กับนายจ้างเพื่อรวบรวม โดยหากใครมีหนังสือกักตัวจากราชการก็คือเหมือนกับสำนักงานเขตอ่ะ
ครับ อะฮะ
เขาจะต้องไปออกคำสั่งกักตัว
ครับ
ก็แนบเอกสารอันนั้นไป อันนี้กรณีที่กักตัว
อือฮึ
กรณีที่บริษัทถูกปิดตามระเบียบของราชการก็แนบเอกสารนั้นมาว่าคุณเป็นลูกจ้างของบริษัทนั้นบริษัทนี้เช่นเป็นลูกจ้างของร้านนวด
ครับ อะฮะ
สถานบันเทิง หรือว่าอะไรอ่ะสถานที่ต่างๆที่ราชการได้มีการทำมีคำสั่งปิดไปก่อนหน้านี้นะคะ
เออ ครับ ครับ
รวบรวมทุกอย่างมา
อือฮึ
ไปยื่นให้กับนายจ้าง
ครับ
หลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของนายจ้างละ
อือฮึ อันนี้นายจ้างต้องฟังนะ
โดย
นายจ้างต้องฟังนะครับ
โดยนายจ้างนะคะ ก็จะต้องนำเอกสารหลักฐานต่างๆเหล่านี้ ไปบันทึกข้อมูลลูกจ้างให้เสร็จสิ้น ในเว็บไซต์ของประกันสังคมเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
โดยหากลูกหากนายจ้างเนี่ยยังไม่เคยมีการลงทะเบียนอันนี้ก็ต้องไปลงทะเบียนเพื่อใช้งานก่อน
ครับผม
เพื่อใช้ระบบก่อน ก็เมื่อรวบรวมเอกสารอะไรเรียบร้อยเข้าลงทะเบียนอะไรตามขั้นตอน ซึ่งขั้นตอนเนี้ยตอนนี้ก็คือมีขั้นตอนแบบนี้อยู่ในเว็บไซต์ Dailynews เรา ก็สามารถเข้ามาดูได้หรือว่าเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมก็ได้เขาก็จะมีขั้นตอนให้นะคะ
ครับผม ครับ เออก็
ไม่ยุ่งยาก
ทำตามขั้นตอน
ใช่ หลังจากนั้นก็ส่งเข้าระบบ e-service เหมือนเดิม อย่างที่บริษัทคนที่ทำต้องส่งประกันสังคมทุกเดือนอ่ะเขาก็จะมีระบบตรงนั้นอยู่
เออครับผม
อ่ะ แล้วเมื่อรวบรวมได้บันทึกข้อมูลในระบบ e-service ได้นะคะ ก็นำส่งไปยังสำนักงานประกันสังคมเขตพื้นที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่ โดยส่งทางไปรษณีย์นะคะ
ครับ
แบบลงทะเบียน ต้องแบบลงทะเบียนนะ
ครับผม
ภายในสามวันทำการ
อือฮึ
นับตั้งแต่วันที่บันทึกข้อมูลในระบบ e-service ในเว็บไซต์ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เรียบร้อย
อือฮึ
จ้ะ
เรียกง่ายๆว่าเข้าไปที่เว็บไซต์
อันนี้ก็จะเป็น
แล้วก็ทำตามขั้นตอนของเขากรอกข้อมูลให้ค่รบ
ใช ใช่
มีหลักฐานเอกสารอะไรเอามาใส่เลย
ถูก
เดี๋ยวผมย้ำอีกทีได้ไหม
ที่ ได้
เว็บไซต์อะไร
เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าพิมพ์ในค้นหาใน
อะฮะ
Google น่ะว่าสำนักงานประกันสังคม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เอกสารต่างๆเหล่านี้ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เข้าใจดูเอกสารแล้วก็ยังงง ก็ยังโทรไปที่สายด่วนของประกันสังคมได้
ครับ ครับผม
หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
อา ยังไงก็ ยังไงก็ลอง ลองดูนะครับ ลองดูนิดหนึ่ง มันจะได้ช่วยแบ่งเบาเยียวยาให้กับตัวเราและครอบครัวได้
ใช่ ใช่ อย่างน้อย
นิดหนึ่งก็ยังดี
สามเดือนอ่ะพี่โกด
<chuckles>
เอ้า ตีสักหมื่นห้า
อืม
หมื่นห้าเดือน สมมติเราได้เงินเดือนหมื่นห้า
ครับผม
ครึ่งหนึ่งก็เจ็ดพันห้า
ใช่ครับ
เจ็ดพันห้านะ
โอ้โฮคือ
อย่างน้อยก็ได้ค่าน้ำค่าไฟอ่ะ
คือกักตัวได้
ใช่
แต่ว่ามัน ทุกอย่างมันต้องซื้อ ต้องใช้เงินไง
ถูก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยรัฐบาลก็มีตรงนี้มาเยียวยา
เออ
จริงๆเงินประกันสังคมก็คือเงินของเรานั่นแหละ
<chuckles>
<laughs> ที่เราได้นำส่งไป
ใช่ ใช่ ๆ ใช่ครับ
อ๋อมีอีกนิดนึง เงื่อนไขก็คือว่านายจ้าง อ่า ลูกจ้างที่จะได้รับ เงินเยียวยานี้นะคะ ต้องเป็นคนที่ส่งเงินสมทบมาแล้ว
ครับ
อย่างน้อยนะคะ ครบหกเดือนในสิบห้าเดือน
อือฮึ อ
อื
มโอเค
ืม ก็คือต้องไม่ขาดส่งอ่ะ
ก็มีกฎของเขาด้วย อืม
ใช่ ก็ต้องไม่ขาดส่งนะคะ
ก็ถือเป็นการเยียวยาจากทางภาครัฐนะครับ
ค่ะ